ครับนี่ชาวนาตัวจริงนะครับ หมอดินถวิลศรีวัง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชร
ขาย150,000
ผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืช
ไม่ได้อยู่
ลงมือดำนาด้วยตัวเอง
ซื้อไว้ 1,500,000 ทีเนี่ยตรงนู้นอีก3 ไร่นะตรงที่รถเครื่องจอด ไป
นาแปลงนี้เป็นนาของผู้ใหญ่ไกรเลิศมีชัยนะครับ
ที่ ตรงนี้
เป็นพื้นที่ เป้าหมายที่นำข้าวสายพันธุ์ใหม่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาทดลองปลูกที่นี่
ถ้ามันเป็นแปลงสาธิตเหมาะ
ข้าวพันธุ์นี้เป็นข้าว
ด้วย
ที่ทางสถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิจัยขึ้นมา แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากสภาเกษตรกร 20 จังหวัด นำไปทดลองให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูก ทดลองดูว่าจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นกว่าข้าวสายพันธุ์ดั้งเดิมหรือไม่ สภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็เป็น องค์กรที่ทำ ข้อตกลงกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำพันธุ์ข้าวมาให้เกษตรกรในพื้นที่ ได้ ทดลองปลูก ถ้าว่าได้ผลผลิตดีนะครับ ก็จะส่งเสริม ให้เกษตรกร ในจังหวัด ปลูกกันอย่างแพร่หลายตามบันทึกข้อตกลง ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าผลผลิต จะได้สักเท่าไหร่ต่อไร่ วันนี้สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชร ก็มาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจกันหลายท่าน